โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผม จะมารีวิวค่าพลังนะฮะ รีวิวค่าพลัง Iconic Moment ใหม่ สาม คนนะครับผม มีเข้ามาใหม่ สาม คนสำหรับ Iconic Moment นะก็ถือว่าเป็น สาม คนที่ สุดๆเหมือนกันนะ <laughs> โดยเฉพาะเดวี่นะครับผม สุดเหมือนกันโดยเฉพาะเดวี่แหมโหเหลือเกินนะฮะ โอเค นะครับผมก็ มีหลังหนึ่งแบ็กซ้ายหนึ่งกองหน้าหนึ่งนะฮะ มาดริดบาซ่าบาเยิร์นนะครับผม มารีวิวค่าพลังกันนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับผม ฟาบิโอนะฮะ ฟาบิโอ คานาวาโร ก็มาให้เปิดแล้วนะครับผม รีวิวไปแล้วนะ ก็เป็นกองหลังที่ ที่ถามว่าดีไม่ดีนะครับผม ดีแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดนะฮะ ถือว่าใช้งานได้นะฮะ โอเค ฟาบิโอ คานาวาโร นะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสาม บอลดำ ตำแหน่งกองหลังนะของมาดริดนะ บูทมาดริดนะฮะ โรตัน เก้าสิบหก บูทแล้วอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ เก้าสิบเจ็ด ก็ยืนเบคขวาได้นะนะฮะทำเกมรุก หกสิบห้า จบสกอร์ หกสิบห้า พลังงานยิงเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ตอนนี้ไม่จำเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นกองหลัง บอลทรุนแปดสิบสี่ เลี้ยงบอล แปดสิบสาม แล้วมากับตัว เจ็ดห้า แล้วก็ balance แปดสิบแปด นะฮะ พวกครองบอล มีโมงนะฮะ โมง แปดหก กระโดด เก้าเก้า กระโดดค่อนข้างสูงนะฮะ กระโดดค่อนข้างสูงแล้วเกมรับตันอยู่แล้วนะครับผม ทางเกมรับ เก้าเก้า บอลมันหนึ่ง เก้าเก้า เอกชั่น เก้าเก้า เกมรับค่อนข้างตันนะฮะ ตันเลยตรงนี้ ส่งสั้น แปดเจ็ด แต่เปิดบอลไม่ค่อยดีนะนะ แต่ส่งสั้นโอเคอยู่ ลูกตั้งเตะ ห้าเก้า ความโค้ง เจ็ดสิบเอ็ด สปีด เก้าสิบเอ็ด สปีดต้น เก้าหก มันมาเน้นตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะมาได้ตรงสปีดเหมือนกันนะฮะ จังหวะสวนกลับเนี่ยถ้าได้บอลก็คือวิ่งได้สบาย วิ่งขึ้นหน้าสวนกลับได้เลยนะฮะ สำหรับสปีดกับสปีดต้นนะฮะ แข็งแกร่ง เก้าห้า stamina เก้าสอง นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ ดูค่าพลังค่อนข้างโอเค แล้วก็พอจับลองเล่นเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับผม ถือว่าดีเลยนะในค่าพลังระดับ เก้าเจ็ด นะฮะ แต่ก็ยังดีไม่สุดนะนะฮะ ยังดีไม่สุดยังขาดขาดเกินเกินอยู่บางจังหวะนะครับผม ยังขาดแต่ก็เป็นสายเข้าปะทะนะครับผม ไม่เน้นอ่านเกมนะ เน้นเข้าปะทะหนักๆนะฮะ คนนี้ โอเค นะครับผม คานาวาโร่ผ่านไป ปึ๊บ เดวี่นะฮะ เดวี่นะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บอลดำตำแหน่งเบ็กซ้าย วิลตัน เก้าเก้า บูทแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง เค เบ็กซ้าย หนึ่งร้อยหนึ่ง โอ้โห มันมีไหมล่ะ เบ็กซ้าย หนึ่งร้อยหนึ่ง นี่แหละคนแรกนะครับผม ถ้าเยอะสุดเบ็กซ้ายก็น่าจะ เก้าเจ็ด เก้าแปด นี่แหละนะฮะ อันนี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผม โหดไปไหนนะฮะ โหดเพราะว่ามันเป็นดาวรุ่ง ดาวรุ่งอายุ สิบเก้า ปี นะฮะค่าเริ่มต้นเนี่ยก็ธรรมดาเฉยๆ แต่เวลาอัพเวลเนี่ยมันอัพได้เยอะ อัพได้ตั้งเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบเจ็ดเวลอ่ะ แล้วมันขึ้นจาก เก้าสิบเอ็ด ไป เก้าสิบเก้า อ่ะ ขึ้นไปแปดอ่ะ มันเยอะมากเลย แล้วก็ boost อีกปุ๊บหนึ่งร้อยหนึ่ง โอ้โห นะฮะ ค่าพลังระดับนี้ต้องเป็นดาวรุ่งเท่านั้นนะครับผม นะฮะ ต้องเป็นดาวรุ่งเท่านั้น แล้วไม่ใช่ตำนานนะ นะ เป็นนักเตะที่เล่นอยู่ แต่มีช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือเป็นใน Iconic Moment นะฮะ เดวี่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผม มาดูค่าพลังกัน หนึ่งร้อยหนึ่ง ยืนกลางรุก โอ้ยังได้เลยเก้าสิบ นะ แอล เอฟ ได้เลย เก้าสิบห้า แอล ดับเบิลยู เอฟ ก็ได้ เก้า เก้าสอง อาร์ เอฟ ก็ได้ เก้าสิบ เอ้ย มันได้หลายตำแหน่งเหมือนกันนะ กลางรับก็ได้นะ แบ็คขวาก็ยังดีนะครับผม โดยค่าพลังที่มันเยอะเนี่ย อยู่ตรงไหนมันก็ดูดีนะฮะ โอเค ทางเกมรุกแปดหกจบสกอร์เจ็ดเจ็ด เกมรุกก็ขึ้นเกมได้ พลังการยิงแปดสาม ได้ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวานะฮะ ball control เก้าสิบเอ็ด เลี้ยงบอลเก้าเก้า และบอลกับตัวเก้าสี่ balance เก้าเก้า ครองบอลอย่างโหด คิดดูดิ มีโมงนะฮะ โมงเจ็ดแปด กระโดดเก้าสอง กระโดดสูงอยู่นะ ทางเกมรับแปดสี่ บอลวิ่งเก้าสิบเอ็ด เอกเรชั่นแปดแปดนะผมก็ได้ทั้งรุกและรับเหมือนกันนะ นะฮะ ได้ทั้งรุกและรับ ในตำแหน่งเบ็กนะครับผม ได้เลยแหละ ส่งสั้นเก้าสอง เปิดบอลแปดสาม แต่เปิดบอลเนี่ยอาจจะไม่ได้แม่นมาก แต่ส่งสั้นโอเคเลยนะฮะ รู้ตั้งแต่เจ็ดสามความโค้งแปดห้า speed เก้าเก้า โอ้โห เก้าเก้า อยู่แล้วนะ เดวี่เนี่ยเร็วอยู่แล้วนะฮะ speed เก้าเก้า speed ต้นเก้าเก้า แข็งแกร่งแปดเก้า stamina เก้าแปด นะฮะ ก็ stamina เยอะนะ แข็งแกร่งได้ speed ดีอยู่แล้ว ตรงนี้ก็คือ ก็คือค่อนข้างดีเลยนะฮะ ค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วก็เกมรับได้ ส่งสั้นได้ ความโค้งก็ได้นะ นะฮะ ความโค้งก็ได้ แล้วก็เป็นเท้าซ้ายก็น่าจะดีนะ นะฮะ น่าจะดี ก็ดีแหละ <laughs> ก็ผมก็ใช้อยู่นะ เวอร์ชันเก้าเท่าไหร่วะ เดวี่มันเก้าเก้าหรือเก้าแปดนี่แหละ นะฮะ ถ้าเป็น feature นะ อันนี้ไอคอนนะครับผม นะฮะ เกมรุกก็ได้ครองบอลโหดเลยครับผม นะฮะ ครองบอลโหดเลี้ยง เลี้ยงได้สบายอ่ะ คนเนี้ย นะ เลี้ยงได้สบายเลย speed ก็จัด skill ก็ตันนะครับผม สุดๆ แบ็คจอมบุกนะฮะ อัลฟอนโซ เดวี่ นะครับผม แล้วก็คนสุดท้ายนะครับผม ไอคอน นะ คาดว่าน่าจะมาให้เราเปิดในสัปดาห์หน้ามั้ง ก็ไม่แน่นะ บาซ่าบาเยิร์นเรียงกันเลยนะ ซามูเอล เอโต้ นะฮะ ครับเราเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสาม บอลดำ ตำแหน่งกองหน้า เป็นของบาซ่านะ นะ เป็นของบาร์เซโลนา เก้าเจ็ด นะครับผม ตัวตั้งเก้าเจ็ด boost แล้ว นี่ เก้าเก้า เลยนะครับผม เก้าเก้า เลย เอโต้ นะฮะ ความคมไม่ต้องพูดถึงคมอยู่แล้วนะฮะ ตำแหน่งยืนหน้าต่ำได้ ซ้ายขวาก็ได้ กลางรุกก็ได้นะฮะ ทางเกมรุก เก้าเก้า จบสกอร์ เก้าเก้า ตรงนี้สุดแล้วนะฮะ ตรงนี้สุดแล้ว หาช่องดียิงคมแล้ว แต่ความแรงเนี่ยก็ก็ถือว่ายังแรงอยู่นะนะแต่ก็ไม่ได้แรงมากแต่ทิศทางเนี่ยได้แน่นอน คมอยู่แล้วนะฮะ ความแรงเนี่ย เก้าสาม ball control แปดเก้า เลี้ยงบอล เก้าห้า และบวกกับตัว เก้าเจ็ด balance แปดหก นะครับผมครองบอลก็อาจจะไม่ได้ติดเท้าเท่าไหร่ แต่ก็เน้นยิงซะมากกว่านะฮะ เน้นยิงซะมากกว่าไม่เน้นเลี้ยง พอเลี้ยงได้นิดหน่อยแหละนะเพราะว่าอ่า เลี้ยงบอลอยู่ที่ เก้าห้า นะฮะ มีบุมีโมงนะครับผม มีโมง เจ็ดเก้า กระโดด แปดเก้า ก็อาจจะไม่ได้สายโมงนะครับผม อาจจะไม่ใช่สายโมงนะฮะ แต่ก็โมงได้นะ พอได้เลยว่าจะได้แบบพอได้ พอจะได้นะครับผม ทางเกมรับ ห้าเก้า ball winning หกสอง aggression แปดสาม นะฮะ ก็ไม่ใช่สายดุดันอะไรนะครับผม ก็วิ่งหาช่องจบสกอร์แค่นั้นจบเลย เอโต้สองสั้นแปดห้าโอเคอยู่นะนะฮะกองหน้าสองสั้นดีๆเนี่ยไม่ได้มีเยอะนะ สองสั้นแปดห้าก็ถือว่ายังดีนะครับผมยังดี ถ้าถ้าไม่ถึงถ้าไม่ถึงแปดห้าเนี่ยก็ ผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เอาจริงถ้าแปดห้าเนี่ยมันยังโอเค ยังพอแม่นบ้าง พลาดบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็แม่นนะฮะ แต่เปิดบอลเนี่ยเจ็ดสามไม่ได้เลยฮะ ตั้งเตะความโค้งเนี่ยฟรีคิกไม่ได้เลยนะ speed โอ้โห speed เก้าเก้า speed ต้นเก้าเก้านะฮะ ความเร็วจัดนะครับผม แข็งแกร่งไม่ได้นะ แข็งแกร่งแปดสิบเอ็ดนะครับผม balance ล่ะ balance ก็พอได้อยู่นะ balance พอได้อยู่บังบอลได้อยู่ stamina เก้าห้า เฮ้ย กองหน้า stamina เยอะว่ะ กองหน้า stamina เยอะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็คือเล่นได้ทั้งเกมนะฮะวิ่งได้ไล่ได้นะฮะ stamina เยอะ speed ตัน แล้วก็จบสกอร์คม นี่แหละตัวโกงอีกคนหนึ่ง บอกเลย นี่แหละตัวโกงอีกคนหนึ่งเลยครับผม วิ่งเร็วไม่พอโคตรคือจบสกอร์โคตรคมอ่ะ หาช่องโคตรดีแล้วก็มี speed ด้วยนะนี่แหละตัวโกงเลย นะ skill ยิงมาเต็มนะครับผม ยิงไกลปั่นโค้ง เอ้ยมีปั่นโค้งด้วยว่ะ นะฮะโอเค ซามูเอลเอโตนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการรีวิว Iconic Moment ใหม่ทั้ง สาม คนนะฮะตอนนี้ก็คานาวารุมาให้เปิดแล้ว เหลือเดวี่กับเอโต้คาดว่าน่าจะมาอาทิตย์หน้าสำหรับสำหรับใครดีสำหรับเอโต้แล้วกันนะ และเดวี่มาอาทิตย์ ถัดไปนะครับผม คาดว่านะ คาดว่าเตรียมเงินไว้เลย เดวี่ไม่ควรพลาดจริงๆเบกซ้ายหนึ่งร้อยหนึ่งไม่ควรพลาดเอโต้เนี่ยก็ก็น่าลองนะครับผม ก็น่าลองนะ จบสกอร์คม ความเร็วจัด stamina เยอะ นะฮะโอเค สามคนสุดโหดนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.